สวัสดีครับ โลกไม่เคยหยุดเปลี่ยน แล้วเราหยุดถามคำถามสุดท้ายตอนไหน ที่นี่คือพื้นที่สำหรับคนชอบตั้งคำถาม กับเรื่องล้ำๆที่กำลังกลายเป็นชีวิตประจำวันของเรา ขอต้อนรับสู่รายการที่ไม่ใช่แค่ให้คำตอบ แต่ชวนคุณมองอนาคตด้วยสายตาที่ไม่เหมือนเดิม เคยรู้สึกไหมครับ ว่าอยากจะมีอีกร่างหนึ่งเอาไว้ช่วยทำงาน เคยอยากจะแบ่งภาคตัวเองออกไปจัดการกับเรื่องราววุ่นวายในชีวิตไหมครับ ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยรู้สึกแบบนี้ โดยเฉพาะในวันที่งานมันล้นมือไปหมด การบ้านก็ต้องทำ โปรเจกต์ก็ต้องส่ง ไหนจะเรื่องส่วนตัวอีกสารพัด มันคงจะดีไม่น้อยถ้าเราสามารถก๊อปปี้ตัวเองออกไปช่วยกันทำงานได้ เหมือนตัวละครในหนังหรือในการ์ตูน วันนี้ผมอยากจะชวนคุณมาสำรวจไอเดียนี้กันครับ แต่ไม่ใช่ในฐานะของเวทมนต์หรือพลังวิเศษ แต่ในฐานะของเทคโนโลยีที่มันอาจจะใกล้ตัวเรากว่าที่คิด ผมจะขอยืมไอเดียสุดจินตนาการจากการ์ตูนญี่ปุ่นเรื่องดังอย่าง One Piece มาเป็นตัวตั้งต้นในการพูดคุยกัน แม้ว่าคุณจะไม่เคยอ่านหรือดูการ์ตูนเรื่องนี้มาก่อนเลยแม้แต่ตอนเดียว ก็ไม่เป็นไรเลยครับ เพราะสิ่งที่เราจะคุยกันในวันนี้ มันคือเรื่องของโลกแห่งความเป็นจริง คือเรื่องของเราทุกคน ในการ์ตูนเรื่องนี้มีเกาะแห่งหนึ่งที่ชื่อว่า Egghead ครับ มันคือเกาะแห่งอนาคต ที่ทุกอย่างดูล้ำยุคไปหมด ตึกรามบ้านช่องเป็นแบบโลกอนาคต มีหุ่นยนต์เดินไปมา มีเทคโนโลยีที่เราไม่เคยเห็น เกาะแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยนักวิทยาศาสตร์ที่ได้รับการขนานนามว่าเก่งกาจที่สุดในโลก ชื่อของเขาคือดรเวก้าพัง ชายผู้มีความรู้และความคิดที่ก้าวล้ำนำหน้าคนทั้งโลกไปหลายร้อยปี แต่ปัญหาของดรเวก้าพังก็คือความฉลาดของเขาเองนี่แหละครับ ในแต่ละวันสมองของเขาจะผลิตไอเดียใหม่ๆ องค์ความรู้ใหม่ และสิ่งประดิษฐ์ที่อยากจะสร้างขึ้นมามากมายมหาศาล จนสมองอันเดียวของเขาไม่สามารถจดจำและประมวลผลได้ทัน มันเหมือนกับแก้วน้ำที่เล็กเกินไปสำหรับน้ำตกขนาดใหญ่ ความรู้ที่ไหลบ่าเข้ามา มันกำลังจะล้นทะลักออกมา เขาเลยแก้ปัญหาด้วยวิธีที่น่าทึ่งมากครับ อย่างแรกเลย เขาได้สร้างสิ่งที่เรียกว่า Punk Records ขึ้นที่ใจกลางเกาะ Egghead คุณลองจินตนาการภาพตามนะครับ มันคือโครงสร้างขนาดยักษ์มหึมา รูปทรงคล้ายกับสมองส่วนบน ที่ครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของเกาะ Punk Records นี้ไม่ใช่แค่คอมพิวเตอร์เก็บข้อมูลธรรมดาธรรมดา แต่มันคือคลังสมองกลาง ที่ทำหน้าที่เป็นฮาร์ดดิสก์ภายนอกให้กับสมองของเวก้าพังเอง ทุกๆวัน เวก้าพังจะทำการ sync หรือเชื่อมต่อข้อมูลจากสมองของเขา ถ่ายโทนความรู้ ความคิด และประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้น เข้าไปเก็บไว้ในคลังสมองกลางแห่งนี้ มันจึงเปรียบเสมือนสมองที่สองที่สามารถขยายขนาดได้ไม่มีที่สิ้นสุด และมันก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆทุกวัน แค่นั้นยังไม่พอครับ ถึงแม้จะมีคลังสมองที่เก็บความรู้ได้ไม่จำกัดแล้ว แต่ร่างกายของเขาก็ยังคงมีเพียงร่างเดียว ทำงานวิจัยและสร้างสิ่งประดิษฐ์ทั้งหมดที่เขาคิดขึ้นมาไม่ทันอยู่ดี เวก้าพังเลยทำการทดลองที่เหนือชั้นขึ้นไปอีก โดยการแบ่งภาคตัวเองออกมาเป็นร่างแยกอีกหกร่าง แต่ละร่างไม่ใช่แค่หุ่นยนต์ธรรมดา แต่เป็นตัวตนของเขาที่ถูกแบ่งตามลักษณะนิสัยและหน้าที่เฉพาะทาง ลองนึกภาพตามนะครับ เขามีร่างแยกที่ชื่อชาคา ที่เป็นตัวแทนของด้านตรรกะและความดี มีร่างแยกที่ชื่อลิลิตที่เป็นตัวแทนของด้านมืดและความชั่วร้าย มีเอดิสันที่เป็นตัวแทนของความคิดสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจ มียอร์กที่เป็นตัวแทนของความปรารถนาและความตะกละ รวมไปถึงร่างอื่น ๆ ที่ทำหน้าที่แตกต่างกันไป สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือร่างแยกทั้ง หก นี้ สามารถเชื่อมต่อและดึงข้อมูลจาก Punk Records หรือคลังสมองกลางนั้นได้ตลอดเวลาแบบเรียลไทม์ มันหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นเวก้าพังร่างไหน ก็สามารถเข้าถึงองค์ความรู้ทั้งหมดที่เวก้าพังเคยมีมาได้เท่าเทียมกัน ผลลัพธ์ก็คือ เขาสามารถทำงานวิจัยที่แตกต่างกัน เจ็ด อย่างได้ในเวลาเดียวกัน เหมือนกับนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะ เจ็ด คน ที่ใช้สมองก้อนเดียวกันทำงานประสานกันอย่างเป็นระบบ เรื่องราวในการ์ตูนอาจจะดูเหมือนเป็นจินตนาการที่ไกลตัว แต่ถ้าเราลองหยุดและมองย้อนกลับมาในโลกแห่งความเป็นจริงของเราตอนนี้ เรื่องราวที่ผมเพิ่งเล่าไป มันอาจจะไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไปแล้วครับ แต่เป็นภาพฉายของอนาคตที่เทคโนโลยีกำลังพาเรามุ่งหน้าไปหาอย่างช้าๆ เราลองมาแกะรอยกันดูดีไหมครับว่า ไอเดียของเกาะ Egghead นี้มันเทียบเคียงกับเทคโนโลยีอะไรในโลกของเราได้บ้าง เริ่มจาก Punk Records หรือคลังสมองกลางกันก่อนเลยครับ สิ่งนี้มันคือภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุดของสิ่งที่เราเรียกว่า Cloud Computing และอินเทอร์เน็ตนั่นเองครับคำว่า Cloud อาจจะฟังดูเทคนิคไป แต่ถ้าจะอธิบายแบบง่ายๆที่สุด มันก็คือคอมพิวเตอร์ของคนอื่น ที่เราเช่าใช้ผ่านอินเทอร์เน็ตนั่นแหละครับ ทุกวันนี้ข้อมูลมหาศาลไม่ได้ถูกเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์หรือมือถือของเราเครื่องเดียวอีกต่อไปแล้ว รูปภาพ เพลง เอกสารต่างๆ ถูกอัปโหลดไปเก็บไว้บนคลาวด์ซึ่งก็คือเซิร์ฟเวอร์ขนาดใหญ่ของผู้บริการอย่าง Google Apple หรือ Microsoft เราสามารถดึงข้อมูลเหล่านั้นกลับมาใช้ได้ทุกที่ทุกเวลา ขอเพียงแค่มีอินเทอร์เน็ต และที่สำคัญไปกว่านั้น อินเทอร์เน็ตในภาพรวมมันได้กลายเป็นคลังสมองกลางของมวลมนุษยชาติไปโดยปริยาย เวลาเราอยากรู้อะไร เราไม่ต้องเดินเข้าห้องสมุดไปค้นหนังสือหนาๆอีกต่อไป เราแค่หยิบมือถือขึ้นมาแล้วถาม Google คลังความรู้ระดับโลกอย่างวิกิพีเดีย คลังวิดีโอสอนทุกสิ่งอย่างบน YouTube หรือแม้กระทั่งโมเดลปัญญาประดิษฐ์อัจฉริยะอย่าง ChatGPT ที่สามารถตอบคำถามและสร้างสรรค์เนื้อหาให้เราได้ ก็ล้วนเป็นรูปแบบหนึ่งของ Punk Records ที่เราทุกคนสามารถเข้าถึงและดึงความรู้มาใช้ได้แทบจะในทันที มันคือสมองภายนอกที่เราทุกคนใช้ร่วมกัน แล้วร่างแยกทั้ง หก ของเวก้าพังล่ะครับ ในโลกของเรามันคืออะไร คำตอบก็อยู่ใกล้ตัวเรามากครับ มันคือบรรดาแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟน และอุปกรณ์อัจฉริยะหรือที่เรียกกันว่า ไอ โอ ที ที่อยู่รอบตัวเรานั่นเองครับ ลองคิดดูสิครับ เรามีร่างแยกที่เชี่ยวชาญด้านการนำทางที่ชื่อว่า Google Map เราไม่ต้องจำเส้นทางที่ซับซ้อนอีกต่อไป แค่บอกปลายทางมันก็จะคำนวณเส้นทางที่ดีที่สุดให้เราทันที เรามีร่างแยกที่เป็นนักการเงินอยู่ในแอปธนาคาร คอยจัดการเรื่องเงินทอง โอน จ่าย ลงทุนให้เราเสร็จสรรพ เรามีร่างแยกที่เป็นนักโภชนาการอยู่ในแอปสุขภาพ คอยนับแคลอรี่และวางแผนการกินให้เรา และเราก็มีร่างแยกที่เป็นพ่อครัวอยู่ในแอปสั่งอาหาร ที่พร้อมจะหาของอร่อยมาส่งให้เราถึงหน้าประตู ในเชิงกายภาพเราก็มีร่างแยกที่เป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นคอยทำความสะอาดบ้านให้เรา มีลำโพงอัจฉริยะที่คอยเปิดเพลงและตอบคำถามเราด้วยเสียง สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นตัวแทนที่ทำงานเฉพาะทางแทนเรา เพื่อแบ่งเบาภาระ และทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น ไม่ต่างจากที่เวก้าพังสร้างร่างแยกของเขาขึ้นมาเลย ส่วนจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายนั่นก็คือการเชื่อมต่อระหว่างสมองกับคลัง Data โดยตรง ในการ์ตูนคือการที่เวก้าพัง sync สมองตัวเองกับ Punk Records ทุกวัน ในโลกแห่งความเป็นจริง เทคโนโลยีนี้อาจจะดูห่างไกลที่สุด แต่ก็เริ่มเห็นเค้าลางแล้วในสิ่งที่เรียกว่า Brain Computer Interface หรือ บี ซี ไอ ครับ ถ้าจะพูดให้ง่ายที่สุด มันคือเทคโนโลยีที่พยายามจะสร้างตัวกลางในการสื่อสารระหว่างคลื่นสมองของเรากับคอมพิวเตอร์โดยตรง ทำให้ในอนาคต เราอาจจะสามารถคิดเพื่อสั่งงานอุปกรณ์ต่างๆ ได้เลยโดยไม่ต้องใช้นิ้วพิมพ์หรือใช้เสียงพูด บริษัทอย่าง Neuralink ของ Elon Musk ก็กำลังพยายามทำเรื่องนี้ให้เป็นจริงอยู่ ซึ่งมันก็คือภาพร่างของการ sync ข้อมูลระหว่างสมองชีวภาพกับสมองดิจิตอลนั่นเอง เมื่อเราเห็นภาพรวมแบบนี้แล้ว จะเห็นได้ว่าจินตนาการของเกาะ Egghead นั้นมันไม่ได้ไกลเกินจริงเลยครับ มันคือภาพต่อของเทคโนโลยีที่เรามีอยู่แล้วในปัจจุบัน และนั่นก็นำมาสู่ประเด็นที่ผมคิดว่าน่าสนใจและสำคัญที่สุดในการคุยกันในวันนี้ครับ นั่นก็คือ ในเมื่อเทคโนโลยีมันกำลังเดินไปในทิศทางนั้น ความจริงแล้วก็คือ เราทุกคนต่างมี Punk Records เวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่ง เป็นของตัวเองอยู่แล้ว และเราก็กำลังใช้มันอยู่ทุกวันอย่างไม่รู้ตัว ผมอยากให้คุณลองสำรวจคลังสมองเวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่ง ของคุณเองดูสักนิดครับ เริ่มจากคำถามง่ายๆเลย คุณจำเบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนสนิท หรือคนในครอบครัวของคุณได้กี่เบอร์ครับ ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ในยุคนี้ อาจจะจำได้แค่เบอร์ของตัวเอง หรืออาจจะจำไม่ได้เลยก็เป็นไปได้ครับ สมัยที่ยังไม่มีสมาร์ทโฟน เราหลายคนจำเบอร์โทรศัพท์ได้เป็นสิบ สิบเบอร์ เพราะสมองเราต้องทำหน้าที่นั้น แต่ในปัจจุบัน สมองส่วนที่รับผิดชอบการจำเบอร์โทรศัพท์ของเรา มันได้ถูกย้ายไปอยู่ในแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Contact List ในมือถือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราได้ทำการ outsource หรือจ้างงานภายนอกให้กับความทรงจำในส่วนนี้ไปให้กับเทคโนโลยีจัดการ เพื่อให้สมองของเรามีพื้นที่ว่างไปคิดเรื่องอื่นแทน นี่คือตัวอย่างแรกที่ชัดเจนที่สุดของการมีอยู่ของคลังสมองภายนอก ลองดูตัวอย่างต่อไปครับ เวลาที่เราเกิดความสงสัยอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยอย่าง ดาราคนนี้ชื่ออะไรนะ หรือเรื่องที่ซับซ้อนขึ้นมาหน่อยอย่าง ทฤษฎีสัมพันธภาพคืออะไร วินาทีแรกที่ความคิดนี้ผุดขึ้นมาในหัวเรา ปฏิกิริยาตอบสนองแรกของเราคืออะไรครับสำหรับหลายคนรวมทั้งตัวผมเองด้วย ปฏิกิริยานั้นคือการหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมา แล้วพิมพ์คำถามนั้นลงใน Google การกระทำที่ดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดานี้ จริง ๆ แล้วมันคือการฝึกฝนสมองของเราให้สร้างเส้นทางลัดครับ คือแทนที่จะเสียเวลาครุ่นคิด ค้นหาความทรงจำในสมองของตัวเอง หรือพยายามประติดประต่อข้อมูลเพื่อหาคำตอบ สมองเราเรียนรู้ว่ามีวิธีที่เร็วกว่าและง่ายกว่า นั่นคือการดึงข้อมูลจากคลังสมองกลางที่ชื่อว่าอินเทอร์เน็ต เรากำลังสร้างนิสัยของการจ้างสมองนอกคิดแทน ทีละเล็กทีละน้อยในทุกๆวัน
ไม่ใช่แค่ความรู้หรือความทรงจำเท่านั้นนะครับ แม้แต่ทักษะบางอย่าง เราก็เริ่มย้ายมันไปไว้ที่คลังสมองภายนอกเช่นกัน คุณอยากจะทำอาหารเมนูที่ไม่เคยทำมาก่อนใช่ไหมครับ แค่เปิด YouTube และทำตามทีละขั้นตอน คุณอยากจะซ่อมก๊อกน้ำที่รั่วใช่ไหม ก็มีคลิปสอนให้ทำตามได้ทันที เราไม่จำเป็นต้องเรียนรู้หลักการที่อยู่เบื้องหลังการทำงานของมันอีกต่อไป ขอแค่ทำตามขั้นตอนที่คลังสมองบอกมาก็พอ ผลลัพธ์คือเราสามารถทำสิ่งต่างๆ ที่เราไม่เคยทำได้สำเร็จก็จริง แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ได้ข้ามขั้นตอนของการลองผิดลองถูก การทำความเข้าใจเหตุและผล ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการเรียนรู้ทักษะไป และที่น่าสนใจไปกว่านั้นในยุคปัจจุบัน คือเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ครับ ด้วยเทคโนโลยี Generative เอ ไอ ที่สามารถสร้างรูปภาพ แต่งเพลง หรือเขียนบทความได้ในเวลาไม่กี่วินาที เราสามารถพิมพ์ประโยคบอกเล่าความต้องการของเราลงไป เช่น วาดภาพแมวใส่ชุดอัศวินอวกาศกำลังขี่ไดโนเสาร์บนดาวอังคาร แล้วในเวลาไม่ถึงนาที เราก็ได้ภาพวาดที่สวยงามน่าทึ่งออกมา ราวกับว่าเราเป็นศิลปินเอกของโลก แต่คำถามที่ตามมาก็คือ ใครคือเจ้าของความคิดสร้างสรรค์ที่แท้จริง คือตัวเราที่คิดประโยคคำสั่งนั้นขึ้นมา หรือคือ เอ ไอ ที่เข้าถึงคลังสมอง ที่เป็นภาพวาดและข้อมูลศิลปะหลายพันล้านชิ้น แล้วนำมาสังเคราะห์ขึ้นมาเป็นภาพใหม่ เส้นแบ่งของความคิดสร้างสรรค์ระหว่างมนุษย์กับเครื่องจักร มันเริ่มจะเบลอลงเรื่อยๆ ที่ผมคิดว่าลึกซึ้งและน่ากลัวที่สุด คือการที่เราเริ่มฝากการตัดสินใจเชิงอารมณ์ของเรา ไว้ที่คลังสมองภายนอกนี้ด้วยครับ เราอยากรู้ว่าวันนี้ควรรู้สึกอย่างไรกับสถานการณ์บ้านเมือง เราก็เข้าไปในโซเชียลมีเดียเพื่อดูว่าคนส่วนใหญ่เขารู้สึกกันอย่างไร เราไม่แน่ใจว่าหนังเรื่องนี้น่าดูไหม เราก็เชื่อคะแนนรีวิวและคอมเมนต์ของคนอื่นๆ อัลกอริทึมในแพลตฟอร์มต่างๆ เรียนรู้ว่าเราชอบเสพความรู้สึกแบบไหน และมันก็จะป้อนเนื้อหาที่กระตุ้นอารมณ์นั้นๆ มาให้เราอย่างต่อเนื่อง มันกำลังชี้นำและตีกรอบอารมณ์ของเรา โดยที่เราอาจจะไม่ทันได้สังเกตด้วยซ้ำ ทั้งหมดที่ผมเล่ามานี้คือภาพของ Punk Records เวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ มันคือระบบนิเวศของแอปพลิเคชัน อินเทอร์เน็ต และอุปกรณ์ต่างๆ ที่เรายอมแบ่งหน้าที่ของสมองเราไปให้มันช่วยทำอย่างเต็มใจ เพื่อแลกกับความสะดวกสบาย ความรวดเร็ว และประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้น ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดเลยครับ เทคโนโลยีถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหา และทำให้ชีวิตมนุษย์ดีขึ้น แต่ในฐานะของช่อง ศูนย์จุดหนึ่ง ที่ชอบตั้งคำถามมากกว่าฟันธง ผมคิดว่ามันมีคำถามที่น่าสนใจซ่อนอยู่ภายใต้ความสะดวกสบายเหล่านี้ครับ คำถามที่มันจะย้อนกลับมาสู่แก่นแท้ของความเป็นมนุษย์ของเราเอง คำถามแรกเลยก็คือเรื่องของตัวตนครับ ถ้าความทรงจำ ความรู้ ทักษะ หรือแม้กระทั่งอารมณ์ของเรา ถูกย้ายไปเก็บไว้ที่คลังสมองภายนอกมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วตัวตนที่แท้จริงของเรามันอยู่ที่ไหนกันแน่ มันอยู่ที่ร่างกายชีวภาพที่เสื่อมสลายไปตามกาลเวลา หรือมันอยู่ที่คลังข้อมูลดิจิทัลที่แทบจะเป็นอมตะ ถ้าวันหนึ่งเราสามารถอัปโหลดจิตสำนึกทั้งหมดของเราขึ้นไปบนคลาวด์ได้เหมือนในหนังไซไฟ แล้วร่างกายของเราเกิดเสียชีวิตลง เราจะยังถือว่ามีชีวิตอยู่หรือไม่ คำถามนี้มันเหมือนกับคำถามที่ว่า ถ้าดรเวก้าพังตัวจริงตายไป แต่ Punk Records ยังคงทำงานและเรียนรู้ได้ไปเรื่อยๆ ตัวตนของเขายังคงอยู่หรือไม่ คำถามที่สองคือเรื่องของคุณค่าของความพยายามครับ มนุษย์เราเรียนรู้และเติบโตจากการลองผิดลองถูก ความผิดพลาดความล้มเหลว และความยากลำบากในการเอาชนะอุปสรรค มันคือส่วนที่หล่อหลอมให้เราแข็งแกร่งและฉลาดขึ้น แต่ถ้าเทคโนโลยีสามารถมอบคำตอบที่ถูกต้องและสมบูรณ์แบบให้เราได้ในทันที ถ้า เอ ไอ ร่างแยกสามารถทำงานทุกอย่างให้เราได้อย่างไร้ที่ติ คุณค่าของความดิ้นรนขวนขวาย มันจะหายไปหรือไม่ ชีวิตที่ราบรื่นและสมบูรณ์แบบ ปราศจากความผิดพลาด มันจะเป็นชีวิตที่น่าภาคภูมิใจ และมีความหมายจริงๆ หรือ บางทีความเป็นมนุษย์ของเราอาจจะไม่ได้ซ่อนอยู่ในความสมบูรณ์แบบ แต่อยู่ในร่องรอยของความผิดพลาดที่เราเคยผ่านมาก็เป็นได้ และคำถามสุดท้ายที่ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันครับ ถ้าเส้นทางนี้ยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆ จากเวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่ง ไปสู่ หนึ่งจุดศูนย์ และไกลไปกว่านั้น อนาคตของจิตสำนึกของมนุษย์จะเป็นอย่างไร ในวันที่เราสามารถเชื่อมต่อกับคลังสมองกลางได้อย่างสมบูรณ์แบบ เราจะยังมีความคิดที่เป็นอิสระ เป็นของตัวเองจริง ๆ หรือไม่ หรือความคิดของเราทั้งหมดจะเป็นเพียงผลลัพธ์จากการประมวลผลของข้อมูลมหาศาลที่เราเชื่อมต่ออยู่ เราจะกลายเป็นเพียงโหนด หรือจุดเชื่อมต่อหนึ่งในเครือข่ายข้อมูลขนาดยักษ์หรือไม่ ผมไม่ได้ต้องการจะบอกว่าเทคโนโลยีเป็นสิ่งเลวร้ายนะครับ ตรงกันข้าม มันคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่มนุษย์เคยสร้างขึ้นมา แต่เช่นเดียวกับเครื่องมือทุกชนิด เราในฐานะผู้ใช้งานจำเป็นต้องตระหนักรู้และเข้าใจมันอย่างถ่องแท้ การที่เรามี Punk Records ส่วนตัว มันช่วยให้เราเข้าถึงศักยภาพใหม่ๆ ที่เราไม่เคยมีมาก่อน แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องเลือกว่าจะฝากอะไรไว้กับมัน และจะเก็บอะไรไว้กับตัวเอง บางทีคำถามที่สำคัญที่สุดในยุคที่ เอ ไอ กำลังจะเป็นส่วนหนึ่งของทุกสิ่งนั้น อาจจะไม่ใช่คำถามที่ว่า เทคโนโลยีจะทำอะไรให้เราได้บ้าง แต่อาจจะเป็นคำถามที่ว่า เราจะเหลืออะไรไว้ให้ตัวเองทำต่างหาก เราจะเหลือพื้นที่สำหรับความทรงจำที่ไม่สมบูรณ์แบบแต่มีค่า เหลือพื้นที่สำหรับความผิดพลาดที่นำมาซึ่งการเรียนรู้ และเหลือพื้นที่สำหรับความคิดที่อาจจะช้า และไม่สมบูรณ์แบบ แต่เป็นของเราอย่างแท้จริงเอาไว้มากน้อยแค่ไหน นั่นคือ ศูนย์จุดหนึ่ง ที่อาจจะเล็กน้อย แต่ก็อาจเป็นทุกๆอย่างที่นิยามความเป็นมนุษย์เราเอาไว้ก็เป็นได้ ขอบคุณที่ฟังจนจบ หวังว่าคุณจะได้คำถามใหม่กลับไป แม้จะยังไม่มีคำตอบ ถ้าคุณมีคำถามค้างคา หรืออยากเล่าให้เราฟังว่าคุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ แวะมาคุยกันในช่องคอมเมนต์ได้เลยครับ และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ กดไลค์ กดติดตาม หรือแชร์ให้คนที่คุณคิดว่าน่าจะชอบมันเหมือนกัน เพราะบางครั้งแค่เศษเสี้ยวเล็กๆของความคิด ก็อาจเปลี่ยนมุมมองทั้งจักรวาลได้ แล้วพบกันใหม่กับเรื่องราวอีก ศูนย์จุดหนึ่ง ที่อาจเติมบางอย่างในใจคุณโดยไม่รู้ตัว